สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero นะครับ วันนี้กับผมตั้มในรายการ CRYPTO มือใหม่ สำหรับวันนี้นะครับ ในช่วงที่ตลาดซึมๆแบบนี้นะฮะอยากจะพาไปทำความรู้จักกับแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Abracadabra นะครับสำหรับเจ้าแพลตฟอร์มนี้นะครับเขามีการขนานนามว่านะครับเป็น ยุค DeFi นะฮะในยุคถัดไปนะฮะหรือว่า DeFi สองจุดศูนย์ ทำไมเขาถึงนิยามนะฮะว่ามันเป็น DeFi สองจุดศูนย์ นะฮะ เราลองมารื้อฟื้นนะครับแนวคิดของ DeFi ในยุคเริ่มต้นกันสักเล็กน้อยนะครับโดยทั่วไปเนาะ สิ่งที่เราเคยทำกันก็คือทำฟาร์มเนาะทำ liquidity mining นะฮะไปเพิ่มสภาพคล่องในแพลตฟอร์มต่างๆ ทีนี้สิ่งที่เราจะได้มาเนาะก็คือเหมือนเป็นสัญญาใช่ไหมครับก็คือเป็น liquidity token นะครับกลับมาถือเอาไว้ ซึ่งตรงนี้นะครับตัว แอล พี ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขามองว่า เราไม่สามารถที่จะเอา แอล พี token พวกนี้นะครับมันเอาไปทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้ต้องถือไว้เฉยๆทีนี้นิยามของ DeFi สองเนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถนำเอาสิ่งที่เป็นพวก interest bearing ต่างๆเหล่านี้นะครับมาทำการค้ำประกันได้ ซึ่งตัว Abracadabra เนี่ยเราสามารถที่จะเอา interest bearing เหล่านี้นะครับมาวางค้ำประกันได้นะครับแล้วก็กู้นะครับ asset อย่างอื่นออกไปได้แต่ทีนี้วันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมาลองใช้เทคนิคนะครับที่เรียกว่า Degen Box นะครับหลักการก็คือเราต้องการจะฟาร์มนะครับพวก stable coin นะครับแล้วก็เอา interest bearing นะครับที่เป็นสัญญาว่าเราฝากเงินเนี่ยเอามาค้ำต่อแล้วก็กู้ stable coin มานะครับแล้วก็ฝากเข้าไปใหม่แล้วก็กู้ออกมาอีกแล้วก็ฝากเข้าไปใหม่เออเราจะทำแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับผมจะพูดถึงบ่อยๆก็คือตัว Anchor Protocol จริงๆเนี่ยเวลาที่เราฝากใน Anchor Protocol เนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตนะจะเห็นว่ามันจะมีเหรียญเหรียญหนึ่งโผล่ขึ้นมานะครับชื่อว่า เอ ยู เอส ที นะครับตัวนี้แหละที่เรียกว่า interest bearing นะครับก็คือมันเป็นสัญญาว่าเราได้ทำการฝากเงินเข้าไปในแพลตฟอร์มนี้แหละทีนี้ถ้าไอเนี้ยหายไปเนี่ยเราจะถอนเงินต้นออกมาไม่ได้นะมันเหมือนเราทำสัญญาว่าฉันได้ฝากเงินกับแพลตฟอร์มของคุณหายไปเนี่ยก็จะเอามาไถ่ถอนไม่ได้เนาะแต่ทีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาตัว เอ ยู เอส ที เนี่ยไปค้ำประกันนะครับ เพราะมันเป็นสัญญาว่าเรามีการฝากเงินเอาไว้ถูกไหมฮะ เราสามารถเอาไปค้ำเพื่อจะกู้อย่างอื่น ออกมาได้โดยหลักการมันจะเป็นอย่างนี้ก็คือเราจะเริ่มจากการฝากตัว ยู เอส ที เข้าไปก่อนนะครับสมมุติเป็นหนึ่งร้อย ยู เอส ที เนาะจากนั้นเราก็จะกู้ตัว stablecoin อีกตัวก็คือ MIM ออกมาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์จากนั้นก็เปลี่ยนตัว MIM เนี่ยมาเป็น UST อีกรอบนะครับอ่าแล้วก็ฝากเข้าไปใหม่ รอบนี้เราก็จะฝากเข้าไป แปดสิบ ใช่ไหมครับอ่ากู้สูงสุดสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะได้ หกสิบสี่ MIM เนาะก็ไป swap อีกนะฮะให้เป็น UST แล้วก็ฝากเข้าไปใหม่ แล้วก็กู้ออกมานะฮะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนมันมันมันกู้ไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในในแพลตฟอร์มนะครับอีกทีหนึ่ง ทีนี้ในฝั่งของ Abracadabra เนาะเราก็สามารถที่จะมา borrow เนาะหรือว่ากู้นะฮะเหรียญ MIM ออกไปได้นะครับ ซึ่งวิธีการที่เราต้องการจะทำนะครับก็คือเราจะฝาก UST เข้าไปนะครับ แล้วก็กู้ MIM ออกมา จากนั้นก็เปลี่ยนไปเป็น UST แล้วก็ฝากเข้าไปใหม่ แล้วก็กู้ออกมานะครับตัว Abracadabra เนี่ยเขาก็ทำเรียกว่าเป็น partner กันนะครับกับฝั่งของ Terra นะครับแล้วก็สามารถทำวนแบบที่ที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ได้ด้วย โดยที่การกู้เนี่ยเราจะเสียดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ทีนี้ถ้านะครับตัว stable coin ของเราเนี่ยมันไม่ stable นะครับ เราจะโดน liquidate ด้วยนะ ซึ่งตัว UST เนี่ยเขาจะเก็บอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ทีนี้นะฮะตรงเนี้ยจะเป็นตัวบอกว่าตอนนี้เขามี MIM นะครับที่เป็น stable coin ของเขาเนี่ยให้กู้อยู่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่แค่ ห้าสิบเจ็ด นะครับ แต่ต้องบอกว่าตรงนี้มันจะเติมเรื่อยๆนะ โอเค สมมุตินะ สมมุติว่าเราจะจะกู้เนาะ เราก็ทำการโอนตัว UST มาที่ Ethereum ก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้มันอยู่ chain Ethereum นะ จริงๆ เขารองรับหลาย chain นะครับ แต่ว่าใน chain อื่นมันจะยังไม่มีอะไรเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ Ethereum นะครับ ส่วนวิธีการก็ไม่ได้ยากอะไรเลยเนาะ ถ้าเราอยู่ Terra อยู่แล้วนะครับ ให้เรามาที่ตัว Bridge นะครับ ก็เลือก From นะครับ From Terra นะครับ ไปที่ Ethereum แล้วก็เลือก Asset ก็คือเหรียญ UST ของเรา จากนั้นก็ใส่จำนวนไป แล้วก็ destination address ปลายทางเนี่ย เราก็เอากระเป๋า address มาใส่ในตรงนี้ได้เลยนะครับ Bridge จาก Terra ไป Ethereum เนี่ย ค่า fee ก็ถูกมากนะครับ โอเค พอเรา bridge ไปเรียบร้อยเนาะใน MetaMask มันก็จะมีตัว UST ขึ้นมา จากนั้นเราก็มากดตรง UST ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับมันก็จะโผล่หน้านี้ขึ้นมาเนาะ ในเคสนี้เราจะทำการ borrow เนาะคือการยืมนะครับ สมมุตินะครับเราจะกู้นะครับ พัน ตรงนี้เนี่ยมันจะมี ratio ให้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเรามีเหรียญเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาเลยนะครับ อ่ะทีนี้ถ้าเรามาสังเกตดูตรงนี้ liquidation price นะครับ ก็คือถ้าราคาตัว stable coin เนี่ยมันหลุด peg ลงมาเหลือเหลือแค่ ศูนย์จุดหก นะครับ ถ้าเรากู้ในในอัตราส่วนนี้นะ เราจะโดน liquidate นะครับ แล้วก็เสียค่า fee ด้วย งั้นเราลองไปดูในอดีตกันนะครับ ว่าตัว UST เนี่ยมันเคยหลุดไปสูงสุดที่เท่าไหร่เนาะ อ่ะโอเค ถ้าเราเข้ามาที่ CoinGecko เนาะแล้วก็ search ว่า UST นะครับ ก็จะเจอหน้านี้เลย ที่เราลองมาดูย้อนหลังหน่อยนะครับ ว่ามันเคยหลุด peg ไป สูงสุดเนี่ยที่ rate เท่าไหร่นะครับ น่าจะเป็นตัวนี้เนาะจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหก พฤษภานะครับ ปีที่แล้วเนาะ อันนี้คือลงมาต่ำสุดแล้วนะครับ แสดงว่า ศูนย์จุดหก เนี่ย ถ้าอิงจากข้อมูลในอดีตเนี่ย ก็ถือว่าน่าจะปลอดภัยอยู่ อ่ะ เราอาจจะเพิ่มมาเป็นสัก เจ็ดร้อย อย่างเงี้ยครับ ศูนย์จุดเจ็ด ก็ยังดูปลอดภัยอยู่นะครับ อ่ะ อันนี้เทียบจากอดีตนะ ค้ำไปที่ หนึ่งพัน กู้มาที่ เจ็ดร้อย นะครับ ทีนี้พอเรากู้ได้แล้วเนาะ โดยทั่วไปเนี่ยก็จะไป swap อ่า เราก็จะมา swap กันที่ตัว curve นะครับ ก็คือเป็นที่ที่เรามาแลก เอ็ม ไอ เอ็ม เนาะ มาเป็น UST ได้ แล้วเราก็อาจจะโอนกลับไปนะครับ ฝากที่ Anchor Protocol แต่นะครับ เราจะไม่ทำแบบนี้ เราจะไม่กู้มานะครับ ฝากเข้าไปใหม่ กู้มา ฝากเข้าไปใหม่นะครับ เราจะไม่ทำอย่างนี้ เพราะตัว Abracadabra เนี่ยมันมีของดีให้เราใช้นะครับ ที่ชื่อว่า Degen Box นะครับ ทีนี้มันมันมันทำงานยังไง โอเค อันนี้เป็น UST strategy นะครับ เป็นกลยุทธ์นะ หลักการมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเขาเป็น partner กันนะ แล้วก็มันจะทำแบบนี้ให้เราเลย ก็คือสิ่งที่ตัว Abracadabra มันจะทำให้นะครับ ก็คือเราเนี่ยสามารถที่จะ supply เนาะ หรือว่าวางสินทรัพย์ค้ำประกันเนี่ยครับ ที่เป็น UST เนี่ยเอาไว้นะฮะ จากนั้นนะมันก็จะทำการ bridge นะครับ UST เนี่ยไปที่ Terra นะครับ แล้วก็ทำการฝากเข้าไปนะครับ เราก็จะได้ APY ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่ จากนั้นนะมันก็จะเอาตัว interest bearing นะครับ หรือว่า AUST เนี่ยที่เป็นสัญญาของเรานะครับ กลับมาที่ตัวแพลตฟอร์มนะครับในฝั่งของ Ethereum อีกทีหนึ่ง แล้วมันก็ฝากเข้าไปมาเป็น collateral หรือว่าสินทรัพย์ค้ำประกันให้กับเรานะครับ แล้วเราก็จะกู้ออกมาใหม่ วนอย่างเงี้ยมันก็จะวนมาใหม่ ซึ่งทั้งหมดนี้มันทำให้เราเลยนะครับ แบบตารางที่ผมเอาให้ดูเนาะเนี่ยมันก็จะทำการกู้ฝากกู้ฝากให้เราต่อนะครับ แล้วก็กู้ออกมาเนี่ยก็จะทำให้เราทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้มันทำยังไง เราก็กลับมาที่เดิมเลย ตรงหน้า borrow ตรงนี้เนาะให้เราเลือกเป็น leverage ตรงนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าเนี่ยเราก็จะเปิด leverage position นะเนี่ยมันก็จะเป็น degen box ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ ทีนี้จะเห็นว่านะครับ ถ้าเราเลือก liquidation price อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด APY ของเราก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ทีนี้ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราเอาข้อมูลในอดีตมาดูว่ามันไม่น่าจะตกเกิน ศูนย์จุดเก้า สมมตินะ สมมตินะ อันนี้ขึ้นอยู่กับการรับความเสี่ยงของแต่ละคนได้นะครับ เราลองเพิ่มนะครับ leverage ไป อ่ะ แถวๆนี้นะครับ อ่า อันนี้คือ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ผมว่าสูงสุดที่เราจะ ถ้าจะเสี่ยงจริงๆนะ ก็ ก็จะอยู่ที่ return ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ APY นะครับ แต่ถ้าเป็นผมนะ ผม ผมอาจจะเอาแถวๆนี้นะครับ ประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ด นะฮะ เอ่อ APY ประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ ก็โอเคแล้วนะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถที่จะ leverage ตัว stable coin ของเรา หรือว่า UST เนาะ แทนที่จะฝากที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็สามารถทำในท่านี้ได้ด้วยนะครับ แต่ทีนี้นะ แต่ทีนี้ <laughs> ทุกคนอาจจะดีใจกันแล้วนะครับ ว่าจะได้ APY สูงๆแบบนี้นะครับ ทั้งที่ใช้ stable coin ด้วยเนาะ ตรงนี้ต้องบอกว่า มันก็มีความเสี่ยงนะ มันเป็นแพลตฟอร์มที่ใหม่ด้วยนะครับ จริงๆไม่ได้ใหม่ในเชิงในเชิงว่ามันเพิ่งเปิดนะ แต่ว่ามันเปิดมาสักพักแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยไอเดียคอนเซปต์เนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ สมมติว่าตลาดมันเอ่อมันเป็นตลาดหมีมากๆเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ยังไม่มีใครรู้ แต่ไอเดียคอนเซปต์มันน่าสนใจแหละ ที่มันทำให้เราสามารถจะ leverage นะครับ หรือว่าเอาตัวพวก interest bearing ต่างๆเนี่ยที่มันถือเอาไว้เฉยๆในกระเป๋าเนี่ยมาหาผลประโยชน์ และอีกความเสี่ยงหนึ่งนะก็คือตัว UST นะครับ ถ้ามันหลุด peg มันมันเกิดขึ้นได้นะครับ มันจะเกิดขึ้นแป๊บเดียว แล้วมันก็จะดีดกลับนะครับ อันนี้คือดูจากอดีตที่ผ่านมานะ มันจะเกิดแป๊บเดียวแล้วมันก็จะดีดกลับนะครับ ตรงเนี้ยก็อาจจะโดน liquidate ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะลองเนาะยังไงก็อาจจะเข้ามาอ่านเพิ่มเติมนะครับ ดู position ของตัวเองให้ดีๆ ผมก็ต้อง disclaimer เหมือนเดิมนะครับว่ามันไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนอะไรนะครับ ผมก็มาแชร์เทคนิคให้เพื่อนๆได้ได้รู้จักตัวแพลตฟอร์มนี้นะครับ ผมเห็นว่ามันน่าสนใจนะครับ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็มาแนะนำตัว Abracadabra นะครับ หรือว่านิยามใหม่ของ DeFi สอง นะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ